สวัสดีครับบุญช่างพาชง วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำเมนูที่เป็นเมนูขายดีอันดับต้นๆของร้านผมอีกเมนูหนึ่งครับ นั่นคือโอวัลตินภูเขาไฟนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำแบบ สอง ขนาดนะครับ คือแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ทั้ง สอง ขนาดนี้มีวิธีการชงแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร มาชมกันเลยครับอ๋อแล้วก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกดด้วยนะครับ รับรองผมจะมีเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ชมอย่างแน่นอน เอาล่ะไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย เริ่มต้นด้วยโอวัลตินผง โอวัลตินผงผมใช้โอวัลตินสูตรสามตามแบบในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยนมข้นจืดฟอลคอนตานกเหยี่ยวเป็นกล่องแบบนี้แหละ แล้วก็ต่อด้วยครีมเทียม ครีมเทียมผมใช้ยี่ห้อ Coffee Dreamer นะครับ ถุงแดงๆแบบในคลิปเลย แล้วก็จบท้ายด้วยนมข้นหวาน นมข้นหวานตานกเหยี่ยวเช่นกันครับ อ๋อ ยังไม่จบสิ ก็ต้องมีแก้วและน้ำแข็งขนาด สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ บวกน้ำร้อนด้วยครับ ส่วนวัตถุดิบแต่ละอย่างจะใช้ปริมาณเท่าไหร่มั้งนั้น ผมจะสรุปไว้ที่ล่างคลิปนี้นะครับ หรือเพื่อนๆก็ดูคลิปสาธิตการชง ผมจะบอกปริมาณการใช้วัตถุดิบในระหว่างชงด้วยครับ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลย สำหรับแก้วทางซ้ายมือของจอภาพเป็นการชงโอวัลตินขนาด สิบหก ออนซ์นะครับ และแก้วทางขวามือของจอภาพเป็นการชงโอวัลตินขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใส่ผงโอวัลตินลงไปเลย สอง ช้อนโต๊ะ ส่วนแก้ว สิบหก ออนซ์ใส่ผงโอวัลตินเข้าไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งครับ ต่อด้วยครีมเทียมเลย สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ผมใช้ครีมเทียมอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งครับ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์เราใส่ครีมเทียมลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งครับ หลังจากนี้ก็อย่าเพิ่งใส่นมข้นนมจืดลงไปนะครับ ให้เราใส่น้ำร้อนลงไปก่อน เพราะว่าถ้าใส่นมข้นนมจืดลงไปแล้วครีมเทียมกับผงโอวัลตินจะละลายยากมากเลย สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ แล้วแก้ว สิบหก ออนซ์จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร ครับ เมื่อใส่น้ำร้อนแล้วก็รีบคนคนคนผงโอวัลติน ครีมเทียม แล้วก็น้ำร้อนให้เข้ากันดีครับ ทั้งสองแก้วเลยนะ ทั้งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์และแก้ว สิบหก ออนซ์ เห็นหรือเปล่า ถ้าเกิดยังไม่ใส่นมกับนมข้น เห็นไหม มันจะละลายง่ายมากเลยเอาล่ะ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนของนมข้นเลยครับ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ผมจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ครับ กวาดออกมาจากแก้วใช้เกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ต่อด้วยแก้ว สิบหก ออนซ์ แก้ว สิบหก ออนซ์ ผมจะใช้นมข้นหวานอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ สำหรับโอวัลตินภูเขาไฟของเรา เราจะไม่ใส่นมข้นหวานเยอะนะ เพราะว่าตัวผงโอวัลตินจะมีรสชาติหวานอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราใส่นมข้นหวานเยอะ โอวัลตินภูเขาไฟของเราก็จะหวานหวานครับ หลังจากนั้นก็คนคนคนให้นมข้นหวานที่เพิ่งใส่ลงไปเมื่อสักครู่ละลายดีครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เตรียมแก้วสำหรับเสิร์ฟเลย แก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก็นำโอวัลตินภูเขาไฟสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ของเรา เทเข้าไปเลยครับ ก่อนเทก็คนคนคนสักหน่อยกันตกตะกอน ส่วนแก้ว สิบหก ออนซ์ก็นำโอวัลตินภูเขาไฟสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์เทเข้าไปเช่นกันครับ ก่อนเทก็คนสักหน่อยนะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งต่อได้เลย ทั้งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์และแก้ว สิบหก ออนซ์เลยครับ ใส่น้ำแข็งจนเต็มปากแก้วเลยนะ โอเค เมื่อใส่น้ำแข็งจนเต็มทั้งสองแก้วแล้ว ก็ตามด้วยนมข้นจืดเลยครับ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร เทราดเข้าไปด้านบนเครื่องดื่มของเราได้เลย มันจะแยกชั้นสวยงาม สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์เราจะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ ราดเข้าไปด้านบนเลยเช่นกัน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ คือการทำให้โอวัลตินของเรากลายเป็นโอวัลตินภูเขาไฟ ก็คือการโรยผงโอวัลตินขึ้นไปด้านบนเครื่องดื่มของเราครับ สำหรับโอวัลตินภูเขาไฟแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ผมใช้ผงโอวัลตินอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ และสำหรับโอวัลตินภูเขาไฟแก้ว สิบหก ออนซ์ ผมจะใช้ผงโอวัลตินโรยด้านบนอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนแต่ละร้านได้เลยนะครับ ที่จะนำสูตรนี้ไปปรับใช้ ก็สามารถเพิ่มผงโอวัลตินได้ตามใจชอบเลยเสร็จแล้วครับ โอวัลตินภูเขาไฟ รับรองสูตรนี้อร่อยเด็ดมาก เพราะลูกค้าของผมชื่นชอบกันมากเลย เพื่อนๆลองไปทำดื่มดูกันนะครับ รับรองเพื่อนๆจะติดใจ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดจะทำขาย เราก็มาดูต้นทุนกันดีกว่าเนาะ ว่าสองแก้วนี้มีต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่กี่บาท สำหรับโอวัลตินสูตร สาม ถุง สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ผมซื้อมาที่ถุงละ หกสิบห้า บาท หนึ่ง ถุงสามารถตักได้ หกสิบห้า ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นก็หารง่ายๆเลย คือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากับ หนึ่ง บาทนั่นเอง สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราใช้ทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นต้นทุนก็อยู่ที่ ห้า บาทครับ และแก้ว สิบหก ออนซ์เราใช้ทั้งหมด สี่ ช้อนโต๊ะ ต้นทุนก็อยู่ที่ สี่ บาทนั่นเองครีมเทียมขนาด หนึ่งพัน กรัม ผมซื้อมาที่ถุงละ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่ง ถุงสามารถตักได้ประมาณ หนึ่งร้อย ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นเมื่อหารต่อช้อนแล้วจะมีต้นทุนอยู่ที่ช้อนละ ห้าสิบเก้า สตางค์ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราใช้ทั้งหมด สองจุดห้า ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ครับ แล้วก็แก้ว สิบหก ออนซ์ ผมไซส์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ครับนมข้นจืดนกเหยี่ยวปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ผมซื้อมาที่กล่องละ สี่สิบเจ็ด บาท สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราดึงมาใช้ สี่สิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ และแก้ว สิบหก ออนซ์เราดึงมาใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ครับสำหรับนมข้นหวานนกเหยี่ยวผมซื้อมาแบบถุงนะครับ ถุง สอง กิโลกรัม หนึ่ง ถุงสามารถแปลงเป็น เอ็ม แอล ได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร และ หนึ่ง ถุงผมซื้อมาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ครับ เพราะฉะนั้นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราดึงมาใช้อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิลิตร ต้นทุนจึงอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ส่วนแก้ว สิบหก ออนซ์เราดึงมาใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์นั่นเอง และสำหรับน้ำร้อนแก้วน้ำแข็งและจิปาถะอื่นๆ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์และแก้ว สิบหก ออนซ์ผมตีต้นทุนเป็นเลขกลมๆอยู่ที่ ห้า บาทครับ เมื่อเอาต้นทุนวัตถุดิบแต่ละตัวมาบวกลบคูณหารกัน โอวัลตินภูเขาไฟขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะมีต้นทุนอยู่ที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ส่วนโอวัลตินภูเขาไฟแก้ว สิบหก ออนซ์จะมีต้นทุนอยู่ที่ สิบสาม บาทสิบ สตางค์ครับ ทราบต้นทุนกันแล้ว เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดร้านจำหน่าย ก็สามารถไปตั้งราคาขายตามแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆได้เลยครับ ส่วนใครจะทำดื่มเองก็สามารถทำได้นะครับ นำสูตรนี้ไปปรับใช้ได้เลย รับรองอร่อยแน่นอน สุดท้ายผมก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆในช่องของผมที่ผมจะลงในอนาคตด้วยครับ เหวินชางพาชง ขอบคุณมากครับ